สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Do It From Home DOAE ครับ คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ก็คงจะทำให้ทุกคนนั้นเกิดความตระหนักและก็ให้ความสำคัญกับการพักอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ของคุณผู้ชมก็คงจะต้องพักอาศัยอยู่ที่บ้านครับ นอกเหนือจากกิจวัตรประจำวันแล้วนะครับ วันนี้เรามีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับ เพื่อที่จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี แล้วก็สามารถนำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ โอกาสนี้เราได้รับเกียรติจากอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ท่านเข้มแข็งยุติธรรมดำรงครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันที่รายการ Do It From Home by DOAE หรือชื่อเป็นไทยก็คือ ทำได้ง่ายๆ สไตล์อยู่ที่บ้านครับ ในวิกฤตโครงการของโควิด -19 ในขณะนี้นะครับมีการแพร่กระจาย ซึ่ง ทางรัฐบาลก็เชิญชวนให้พี่น้องนะครับ หยุดอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ เมื่อหยุดแล้วเนี่ยนะครับ กิจกรรมต่างๆ ซึ่งเราเคยปฏิบัติกันมาเนี่ยก็จะ มีความไม่สะดวกนะครับไปนอกบ้านก็ไม่ได้นะครับห้างสรรพสินค้าก็ไม่มีที่จะเดินนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งมีผลกระทบกับพี่น้องในขณะนี้ก็คือในเรื่องของอาหารการกินนะครับ เราต้องไปซื้อและอาจจะต้องมีการกักตุนนะครับด้วยช่วงระยะเวลาซึ่งเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าช่วงของการกักตัวหรือช่วงของการแพร่ระบาดของโรคระบาดเช่นนี้เนี่ยจะอยู่ได้สักเท่าไหร่นะครับการถนอมอาหารไว้สำหรับบริโภคภายในครัวเรือนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเรามองว่าสิ่งง่ายๆที่พี่น้องสามารถที่จะกระทำได้ด้วยตนเองนะครับ ในขณะที่เรากักตัวอยู่กับครอบครัว อยู่กับบุตรหลานของท่านซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงของการหยุดเรียนนะครับ เราก็พยายามที่จะสรรหากิจกรรมต่างๆเพื่อที่ทำให้ พวกเราได้อยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันซึ่งกิจกรรมนั้นส่วนหนึ่งที่เราคิดไว้ก็คือในเรื่องของการ ปลูกพืชผักในลักษณะง่ายๆนะครับอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะท่านจะมีพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ดินสามารถกระปลูกได้นะครับท่านอยู่บ้านจัดสรรพื้นที่น้อยหน่อยก็สามารถปลูกได้ หรือแม้กระทั่งท่านที่อยู่คอนโดมิเนียมนะครับท่านก็สามารถปรับใช้จากวิธีการที่เราจะ แนะนำให้ท่านลองไปปรับใช้ดูนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมา เรียนรู้ถึงเรื่องของการปักชำ นะครับพืชผักไว้สำหรับบริโภคภายในครัวเรือนในช่วงที่มีการระบาดเช่นนี้นะครับ วันนี้เราจะนำเสนอในเรื่องของการปักชำผักนะครับ อยากจะให้ข้อมูลทางวิชาการเล็กน้อยก็คือว่าในการขยายพันธุ์พืชเนี่ยมันจะมีอยู่2วิธีครับก็คือแบบอาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศ สิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือ การขยายพันธุ์พืชโดยไม่อาศัยเพศโดยใช้ลักษณะของต้นพันธุ์นั่นแหละครับ หลังจากที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับยกตัวอย่างเช่น สะระแหน่ นะครับ เมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการจากสะระแหน่ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นใบ มีก้านเล็กน้อย จากนั้นส่วนใหญ่ที่เราพบเห็นก็คือว่าเมื่อใช้บริโภคใบแล้วต้นเราโยนทิ้ง นะครับ แต่เราอยากจะเรียนท่านว่า ต้นหรือยอดสะระแหน่ซึ่ง ดูอาจจะไม่สวยงามเนี่ยสามารถที่จะนำมาตัดชำได้ โดยการใช้วัสดุตัดชำอย่างง่าย ๆนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยากจะนำเสนอนะครับ วัสดุ อุปกรณ์ต่างๆ ในการตัดชำโดยเฉพาะพี่น้องซึ่งอยู่ในบ้านจัดสรรหรืออยู่คอนโดมิเนียม พื้นที่ใช้สอยไม่มากครับ อาจจะมีพื้นที่ภายในบ้านเล็กน้อยนะครับ 1-2 ตารางเมตร หรือบริเวณระเบียงก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมี แสงอาทิตย์ส่องในช่วงของตอนเช้าหรือตอนบ่ายนะครับ วัสดุอุปกรณ์เหล่านั้นก็หาได้ง่ายรอบตัวท่านครับ ง่ายที่สุดเลยก็คือในเรื่องของถุงกระดาษนะครับ ถุงกระดาษซึ่งเราไปซื้อตามห้างมานะครับ อาจจะมีความหนาบ้าง หรือยกตัวอย่างเช่นที่ผมนำมาวันนี้ก็คือเป็นถุงกระดาษซึ่งเคยบรรจุกระดาษถ่ายเอกสารมาก่อนครับ เห็นว่า ถุงลักษณะเช่นนี้ก็จะมีความหนาและมีความทนทานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้วัสดุปลูก ใส่วัสดุปลูกได้นะครับ เพื่อที่จะปลูกผักของเรา หรือแม้กระทั่งในช่วงเทศกาลที่ผ่านมา เราอาจจะได้รับกระเช้าของขวัญนะครับ ในเทศกาลต่างๆ ก็สามารถที่จะมาปรับใช้เป็นวัสดุนะครับ อุปกรณ์ในการ ปักชำผักของเราได้นะครับ สำหรับในการที่จะทำจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ วัสดุปลูกที่เรา จะต้องมีนะครับ ง่ายๆก็คือจะมีอยู่ 3-4 ส่วนนะครับหนึ่งก็คือต้องมีดิน เนื่องจากว่า ในวิธีการปักชำชนิดนี้เนี่ยเราต้องการใช้ดินปริมาณ 2 ส่วนนะครับ จากนั้นถ้าเราหาได้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของกาบมะพร้าว หรือมันจะมาคู่กันครับกาบมะพร้าวกับในเรื่องของ เศษสิ่งวัสดุเหลือใช้ต้นพืชภายในบ้านเรานะครับ วิธีสังเกตที่จะดูได้ว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ นั่นคือว่าหากเรามีพื้นที่และอยู่ในบ้าน บริเวณโคนต้นไม้นั่นแหละครับ ตรงนั้นจะเป็นบริเวณซึ่งมีการสะสมของวัสดุ ต่างๆ ที่ร่วงหล่นมาจากต้นพืชนะครับ และก็ไม่ใช่คงไม่ใช่เป็นแค่วัสดุอย่างเดียว แต่ในนั้นก็จะมีในเรื่องของจุลินทรีย์ในการที่จะช่วยย่อยสลายนะครับ และก็จะเป็นประโยชน์ต่อพืชที่เราจะปักชำต่อไปนะครับ วัสดุส่วนที่ 3 ก็คือในเรื่องของปุ๋ยคอกครับ ตรงนี้จะเป็นแหล่งธาตุอาหารของพืช ในลักษณะของพืชปักชำเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าการปักชำพืชเนี่ยครับก็ใช้เวลาประมาณสัก 20-30 วันนะครับ คงไม่ต้องพึ่งธาตุอาหารจากแหล่งอื่น แต่สำหรับในเรื่องของปุ๋ยคอกก็คงน่าจะพอนะครับ อาจจะมีคำถามว่าถ้าฉันไม่มีล่ะครับ ฉันอยู่คอนโด ผมอยู่บ้านจัดสรรพื้นที่ใช้สอยก็จะน้อยอยู่แล้วหาวัสดุปลูกเช่นนี้ลำบากนะครับก็มีตัวช่วยครับ เรามี ตัวช่วยก็คือว่าลองไปที่ร้านขายวัสดุปลูกพืชครับหรือร้านขายต้นไม้เขาจะมีดิน พร้อมปลูกสำหรับให้ท่านนะครับถุงหนึ่งท่านใช้ได้เยอะแล้วก็ หากคำนวณดูมูลค่าของพืชที่เราปลูกแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะผมว่าคุ้มทุนกับการที่ เราใช้วัสดุปลูกแบบสำเร็จรูปไม่ต้องมาผสมนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เรามีความสะดวกสบายขึ้นแต่เราก็จะมีผักไว้สำหรับบริโภคเราตลอดทั้งเดือนนะครับ สำหรับท่านที่มีวัสดุปลูกอย่างที่ผมได้ บอกไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะนำวัสดุนั้นมาผสมกันเป็นวัสดุปลูกหรือดินปลูกของเรานะครับโดยใช้อัตราดิน2ส่วนนะครับ ปุ๋ยคอก1ส่วน เศษวัสดุใบไม้ต่างๆนะครับซึ่งเราพอจะหาได้บริเวณบ้าน1ส่วนนะครับถ้าหากมีกาบมะพร้าวก็สามารถที่จะมา ผสมนะครับหลังจากนั้นเราก็ คลุกเคล้าส่วนผสมของเรานะครับให้เข้ากัน แต่ถ้าเราไปซื้อนะครับดินปลูกมาก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับหลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนวัสดุต่างๆนะครับ ให้เข้ากันดีแล้วเนี่ยก็นำมาบรรจุใน อุปกรณ์ที่เราจะใช้ปลูกอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบนะครับอาจจะเป็นกระถางอาจจะเป็นกระมังกระติกน้ำแข็งนะครับ ที่ใส่ขวดนะครับก็สามารถที่จะนำมาดัดแปลงเป็น อุปกรณ์ในการ ปลูกพืชของเราได้นะครับ เคยมีคำถามครับว่าเมื่อเราทำตามขั้นตอนแล้วเนี่ยเราไปปลูกพืชเนี่ย ผลปรากฏว่าพืชไม่โตนะครับมี อาการเน่านะครับผมอยากจะเรียนว่า ในการปักชำลักษณะเช่นนี้นะครับ สิ่งที่มีความสำคัญในการเจริญเติบโตหรือการงอกใหม่ของต้นพืชนะครับ มันจะมีปัจจัยอยู่ 3-4 ส่วนนะครับก็คือในเรื่องของวัสดุปลูกหรือดินที่เราปลูกนะครับ ธาตุอาหารที่เราเติมเข้าไปนะครับและก็จะมีอีก2ส่วนครับในการที่จะ ช่วยในการที่จะ ให้ต้นพืชของเราที่ปักชำเนี่ยมีการเจริญเติบโตก็คือในเรื่องของแสงครับ พืชที่ปักชำเนี่ยครับต้องการแสงแดดอ่อนๆนะครับโดยเฉพาะแดดในช่วงของช่วงเช้านะครับแต่หากสายแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ทำร่มนะครับหรือใช้ ที่บังตานะครับเพราะว่าแสงเหล่านี้เนี่ยจะมีผลต่อการเจริญเติบโตก็คือ เหมือนกับเด็กๆนะครับยังอ่อนแออยู่นะครับจำเป็นที่ต้องมีการปกป้องเขาสักเล็กน้อยนะครับ ปัจจัยอีกที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเรื่องของน้ำครับ ส่วนใหญ่ที่เราพบก็คือว่า คนปลูกนะครับก็กลัวว่าพืชจะตายนะครับส่วนใหญ่ก็จะให้น้ำเกินความต้องการนะครับ แล้วก็สิ่งอันหนึ่งที่เราพบก็คือว่า อุปกรณ์ในการปลูกไม่ได้เจาะรูไว้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกระติกน้ำเก่าจำเป็นที่จะต้องเจาะรูเพื่อที่จะระบายน้ำในส่วนเกินจากที่เราใส่ไปเนี่ยให้ออกไปนะครับความชื้นภายในอุปกรณ์การปลูกถึงจะเหมาะสมในการที่จะเจริญเติบโตหรือ ทำให้พืชเนี่ยงอกรากใหม่ขึ้นมานะครับตอนนี้นะครับเราได้ใส่วัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาดูที่ว่า เราอยากจะปักชำพืชอะไรนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะตัวอย่างว่า เป็นสะระแหน่ซึ่งเราปลูกมาแล้วที่เราซื้อมาแล้วนะครับแล้วก็เราใช้ประโยชน์จากเขาแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น เราเอาไปบริโภคนะครับส่วนที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็น ก้าน นะครับหรือใบ สีดำคล้ำๆซึ่งเราไม่ต้องการนะครับเราก็จะนำวัสดุเหล่านี้นะครับมา เพาะชำ ลักษณะต่อไปนะครับ รากของพืชนะครับ โดยทั่วไปเขาจะออกมาตามข้อนะครับลักษณะของข้อใบครับสังเกตก็คือว่าตรงโคนใบนั่นแหละครับเขาจะมีข้ออยู่นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นจุดงอกของรากพืชนะครับ ในลักษณะของความยาวที่เราจะใช้ก็อยู่ประมาณที่2 ถึง 3 ข้อนะครับ การตัดนะครับ ขอให้เราใช้วัสดุหรือใช้อุปกรณ์ที่มีความคมนะครับในที่นี้เราจะใช้เป็นคัตเตอร์นะครับในการที่จะตัด ตัวกิ่งชำนะครับ ตัดในลักษณะวัดจากข้างบนมา3ข้อหรือ4ข้อก็ได้นะครับ ตัดในลักษณะ45องศานะครับเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สัมผัสในการที่ ท่อน้ำเลี้ยงต่างๆจะสัมผัสกับวัสดุปลูกแล้วก็ดูดความชื้นเข้าไปใช้ในการที่มันจะ งอกรากใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่อเราตัดแล้วเนี่ยจะเห็นว่าในส่วนนี้ยังมีใบอยู่นะครับก็อยากให้ริดใบตรงนี้ออกเพราะว่าหากมีใบเยอะเกินนะครับก็มันก็จะมีผลต่อการคายน้ำของพืช นะครับก็จะทำให้พืชเนี่ยมีการงอกของรากช้ากว่าปกตินะครับก็ขอให้ริดใบออกส่วนหนึ่งนะครับหรือเฉพาะยอดก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยใช้ธาตุอาหารอย่างเต็มที่ในการที่จะงอกรากขึ้นมาใหม่แล้วก็เจริญเติบโตเป็นต้นต่อไปเป็นต้นใหม่นะครับ เมื่อเราใช้วัสดุปลูกใส่ในภาชนะเรียบร้อยนะครับ ดินมันอาจจะมีลักษณะของแน่นนะครับหากถ้าเราปักลงไปเลยเนี่ยนะครับ ตัว กิ่งชำของเราเนี่ยอาจจะช้ำนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบในการที่จะไม่งอกรากต้นใหม่นะครับจำเป็นที่จะต้อง นำร่องให้เขาก่อนนะครับโดยอาจจะใช้วัสดุเหลือใช้อาจจะเป็นตะเกียบหรือเป็นแท่งไม้หรือถ้าไม่มีนิ้วเราก็ได้ครับในการที่จะแทงลงไปในดินนะครับเพื่อที่จะเป็นนำร่องให้เราปลูก ได้สะดวกขึ้นแล้วก็ไม่กระทบ ต่อ ต้นของกิ่งพันธุ์นะครับแล้วเราก็เสียบลงไป ให้พ้น1ข้อนะครับ แล้วก็กดเบาๆนะครับแล้วก็ทำกิ่งต่อไปนะครับ ทำไปจนครบ นะครับเห็นว่าเหมาะสมควรแล้วก็ อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่มีความสำคัญ ต่อการเจริญเติบโตของ ต้นพันธุ์หรือการเกิดงอกเป็นรากใหม่ขึ้นมานั่นคือในเรื่องของน้ำหรือความชื้นนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าใช้ฝักบัวหรือใช้บัวรดน้ำซึ่งตรงนั้นเนี่ย รูของน้ำเนี่ยใหญ่นะครับอาจจะกระทบต่อกิ่งพันธุ์ของเราได้นะครับก็มีวิธีง่ายคือใช้ขวดน้ำนี่แหละครับแล้วก็เราก็เจาะรูที่ฝานะครับเป็นรูเล็กๆอาจจะใช้เป็นตะปูเล็กๆตอกไปนะครับแล้วก็ทำเป็นที่รดน้ำเฉพาะกิจของเราได้นะครับ วิธีการรดนะครับก็คือว่า อย่าเพิ่งรดเยอะ ค่อยๆเติมน้ำทีละน้อยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็มีวิธีในการที่จะเช็คความชื้นนะครับว่าเราได้เติมน้ำไปพอหรือยังนะครับก็คือหลังจากทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก็ใช้นิ้วเรานี่แหละครับ จิ้มลงไปในวัสดุปลูกครับ แล้วก็ยกนิ้วขึ้น หากว่ามีน้ำเกาะอยู่ผิว นิ้วของเราแค่นั้นพอนะครับแต่หากว่าลองหยิบขึ้นมาแล้วก็บีบนะครับแล้วก็ถ้ามีน้ำไหลออกมาจากวัสดุปลูกนั่นแสดงว่าท่านลดน้ำมากเกินพอแล้วนะครับแต่ก็ไม่ต้องตกใจครับเนื่องจากว่า ในครั้งแรกๆเนี่ยวัสดุปลูกของเราเนี่ยยังไม่มีน้ำนะครับอาจจะลดในใช้ปริมาณน้ำมากก่อนนะครับแล้วเขาก็จะระบายน้ำออกหลังจากที่เราได้เจาะรูในภาชนะในการปลูกไว้แล้วนะครับ หลังจากนี้ทำอย่างไรครับเมื่อมีการปลูกเอา กิ่งพันธุ์นะครับมาปักชำแล้วเนี่ยในระยะแรกเนี่ยก็อาจจะหาถุงพลาสติกมาคลุมนะครับเพื่อที่จะรักษาความชื้นนะครับหรือถ้าท่านมีร่มก็ไม่จำเป็นก็ได้ครับเอาไว้ในที่ร่มนะครับพอตอนเช้าเราก็ขยับภาชนะของเราเนี่ยภาชนะปลูกเนี่ยให้ได้รับแสงแดดในตอนเช้านะครับพร้อมกับการให้น้ำในช่วงเช้าเย็นไม่ต้องให้นะครับเนื่องจากว่า หากท่านให้น้ำตอนเย็นพืชก็ไม่ได้ใช้น้ำในตอนนั้นนะครับเป็นการเสียเวลาและเปล่าประโยชน์นะครับ จะเห็นว่าวิธีการต่างๆที่ผมได้เล่ามาตั้งแต่ตอนต้นเป็นวิธีซึ่ง นำวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านของท่านมาให้เกิดประโยชน์นะครับ นำอาหารซึ่งเราเคยทิ้งนะครับใช้ประโยชน์จากใบแล้วเราทิ้งต้น เอากลับมาใช้ประโยชน์ ถามว่าต้องใช้แรงงานไหมไม่จำเป็นเลยแรงงานที่อยู่ในบ้านเราทั้งตัวคุณพ่อบ้านเองคุณแม่บ้านหรือลูกๆนะครับ เด็กประถมก็สามารถที่จะทำได้เนื่องจากว่าวิธีการต่างๆเป็นวิธีการซึ่งง่ายนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือกิจกรรมภายในครอบครัวนะครับเป็นการสื่อสัมพันธ์นะครับในครอบครัวเป็นอย่างดีโดยเฉพาะในยุคนี้นะครับซึ่งเราต้องรวมตัวกันอยู่บ้านนะครับแต่สิ่งสำคัญซึ่งอยากจะฝากไว้นะครับหลังจากที่เรากิจกรรมตรงนี้ก็คือเราต้อง ป้องกันนะครับในเรื่องของ ระยะห่างทางสังคมไว้ด้วยนะครับแต่หากว่าเราอยู่ในบ้านแล้วไม่มีผู้เจ็บป่วยนะครับอันนี้ก็ สามารถทำกิจกรรมลักษณะเช่นนี้ร่วมกันได้นะครับหวังว่าวิธีที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับได้แนะนำและก็จัดหลักสูตรในเรื่องของ Do It From Home นะครับ DOAE นะครับเราจะมีหลายหลักสูตรในการที่จะนำท่านนะครับให้เรียนรู้ในเรื่องของการ ถนอมอาหารก็ดีในเรื่องของเกี่ยวกับการเกษตรนะครับเรามีหลักสูตรมานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปได้ นำไปเรียนรู้และก็ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะครับคือเราไม่อยากให้ท่านออกไปซื้อในทุกสิ่งที่ท่านอยากจะรับประทานท่านสามารถที่จะ ทำเองได้เพาะพันธุ์เองได้หรือปรุงอาหารได้หรือเก็บอาหารไว้ในอนาคตได้นะครับเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรอยากจะฝากให้พี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปนะครับหากสนใจนะครับก็เข้ามาดูที่เพจของ Do It From Home นะครับ DOAE เป็น Facebook นะครับหากท่านทำกิจกรรมเช่นนี้แล้วนะครับแล้วก็อยากจะอวดให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ชื่นชมกับผลงานของท่านนะครับก็สามารถเข้ามาที่แฟนเพจของเราแล้วก็โพสต์ภาพนะครับกิจกรรมของท่านมาอวดเรานะครับเรารอท่านอยู่นะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ท่านคงได้ประโยชน์นะครับจากการ แนะนำในการที่จะถนอมอาหารหรือเพื่อเป็นการ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับมันทำได้จริงทำได้ทุกคนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ปลูกฝังให้พวกเราไว้ในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เวลาหมดแล้วนะครับพบกันในหลักสูตรหน้าสวัสดีครับ